ท่วมแอวเพิ่นบ่ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่งนี่ในลูกนี่ เห็นคักๆว่าลูกบักซ้ำไอ้กะละมัง เบอร์เท่าใดก็ กะละมังเพิ่นเนี่ย
ตัวนี้ก็งาม
เห็นแล้วคักเนี่ยพี่น้องบาดเพิ่นน่ะเห็นบ่
ตัวนี้สิบ่อ้ยู่แค่สิบโลหนึ่งบ่
โอ ยลูกบักไงเลยแต่ละ
สิบ่อยู่สิบโลหนึ่งบ่
เออ อากาศมันก็สิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งคักๆนี่ลูกบักไงเลยเนี่ย มันไอ้นั่นล่ะล่ะมันเน่าแล้วล่ะว้าดเพิ่นหน่อยผักทองเพิ่น นั่งคักๆเลยพี่น้องนี่นี่ นั่นมันเน่าอยู่
อ๋อหน่วยที่เพิ่นถีบออก
มันไอ้นั่น เพิ่นถีบออกว่า <laughs> สวัสดีครับผมบ่าวเตี้ยชายทุ่งครับผม คลิปนี้จะพามาดู สวนฟักทอง ของคุณ ตุ่ย ครับ ว่าหน่วยมีแต่ใหญ่ๆว่าสัน เดี๋ยวที่พาเขาไปเบิง สวนฟักทอง พิกัด บุรีรัมย์นะครับ ไปนำกันกับบ่าวเตี้ยครับ ไปกันเลยนะครับผม
เห็นเป็นไวรัส
พามาชมสวน คุณตุย เพิ่นปลูกฟักทองงามนี่ว่าพี่น้อง พามันย่างชมสวนเพิ่น มาล่อเพิ่นแต่เช้าๆเพิ่น ย่างเล่นอยู่นี่ <laughs> มันเลาะ มันเลาะฟักทองเพิ่นเดี๋ยวสิพาเบิ่ง ฟักทอง เฮ็ดจังไดมันจะงามแท้ พิกัดเฮาอยู่ไสเนาะ บ้านโคกเพชรเนาะ
เพชร
เออบ้านโคกเพชรตำบลหนองตาด
อืม
บุรีรัมย์ครับ
ยางก็ทั้งนี้ย้อนแสงบ่ยาง
ยังลองกลางเลยวะเอาหวัดดี หวัดดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
คุณ ตุยนะครับ มาพอดีบ่าวเตี้ยได้มาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งป่าผักทองเพิ่นนี่ว่าเพิ่นงามไหม ป๊าดมาเห็นแล้วก็คักขนาด <laughs> มันสิบักสูงท่วมแอวเบิ่ง <laughs> เบิ่งป่าเออเออท่วมแอวเพิ่นบ่ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่งนี่ในลูกนี่เห็นคักๆว่าลูกบักซ้ำไอ้กะละมัง เบอร์เท่าใดก็ กะละมังเพิ่นเนี่ย
ตัวนี้ก็งาม
<laughs> เห็นแล้วคักเนี่ยพี่น้องป๊าดเพิ่นน่ะเห็นบ่
ตัวนี้สิบ่อ้ยู่แค่สิบโลหนึ่งบ่
โอ ยลูกบักไงเลยแต่ละ
สิบ่อยู่สิบโลหนึ่งบ่
เออ อากาศมันก็สิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งคักๆนี่ลูกบักใหญ่เลยเนี่ย แม่นสิได้เก็บแล้วบ่นี่
จ้าจ้าประมาณสัก วันที่สิบกว่าๆนี่แหละจ้ะ
บ่
จ้ะ
นัดเพิ่นมาเอาเรา
ยัง ยังบ่ทันได้นัด
ท่านนี้นัด ว่าสันโอ
ประมาณนั้น้
เพิ่นปลูก ฟักทองจะแม่นเพิ่น คักขนาดเลย หลังจากเพิ่นเฮ็ดนาบ่
จ้าเฮ็ด พืชอันหลังนาจ้ะ
เออ พืชหลังนาหารายได้ เฮ็ด
หารายได้เสริมจ้ะ
เออเฮ็ดนาอย่างเดียวก็ เอาไว้เก็บตัวนี้เอาไว้ใส่
จ้ะ
<laughs> โอ้ ปุ่นมันสิลุยเปิดเบิ่งหน่วยมันจังไดพี่น้องมันอยู่ในป่าพุ่น
จะจะต้องเข้าไปข้างใน
อืม
ปีปีออกเดี๋ยวเขาไปเอา มันอยู่ในป่าเล็กๆไหน
<laughs> มันหกมันไอ้สูงท่วมเอวพุ่นพี่น้อง
อืมจะต้องลุยเข้าไปถึงจะจังสิเข้าไปได้
เออ
เออจะปีปีเข้าไปไปทายเอาไป
เดี๋ยวว่าได้ปีหาหยังดอกไอ้ไอ้ไอ้แนว เสียบหัวไม่หลุด <laughs>
โอ้
มันหลุดไปไหนวันนี้เห็นแล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้
ไอ้ไอ้แนวใส่หัวไม้มันตกใส่ไอ้ข้างในป้อมรถ ไปไปไปเอาไม้แต่ว่าเพิ่นถือไม้เนาะเพิ่นเอาไปเคลียร์เบิ่ง <laughs>
เออไปซื้อใหม่ไปแล้วไปเก็บ
เอามันหายไอ้จอกหายไปแล้ว
โอ้
เอ้ย เออ ใส่ ปุ๋ยใส่หยังเขาก็ จักเที่ยวนี่ใส่นี่
ใส่ปุ๋ยอยู่ ใส่ปุ๋ยสี่เที่ยวจ้ะ
สีเที่ยวได้เก็บเลย
จ้ะใส่ปุ๋ยสี่
อืม
เที่ยวแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะสิพาเบิ่งหน่วยนี่ มันเข้ายากแล้ว เขาสิ แสงแดดพอดี มาทั้งพี่ ให้เบิ่งหน่วยนี่บาดว่าหน่วยหน่วยหนึ่งมันแฟบเลยนั่นนั่น มันไอ้นั่นแหละล่ะมันเน่าแล้วล่ะว้าดผลหน่วยผักทองเพิ่น นั่งคักๆเลยพี่น้องนี่นี่ นั่นมันเน่าเลย
อ๋อแม่ที่เพิ่นถีบออก
มันไอ้นั่น เพิ่นถีบออกว่า
จ้ะแม่เพิ่นบ่เอา
<laughs> เพิ่นถีบออกว่าซั่น
หน่วยเพิ่น
<laughs> มัน มันไอ้มันไอ้ ใกล้กันฝนเลยถีบออกว่าซั่น
หน่วยเพิ่นบ่เอาเพิ่นก็สิถีบออก
<laughs> เออ เออ
มันก็ยังบ่เห็นหน่วยเนาะลุงคันบ่เข้าไปเปิดหาเอา
เออ นี่คือสวนของคุณตุย บ่าวเตี้ยกับไทยการปลูกกับสิปลูกตอนนี้คือปลูกแล้วไอ้เขาเอิ้นหยังก็
ปลูกยกร่องจ้ะ
ลักษณะคือช่ำช่ำเม็ดบ่
จ้าจ้าเพาะเม็ด
เออพอเมล็ดขึ้นมาก็มาว่างคอยมาว่างลง
จ้า
แล้วก็ปลูก เฮ็ดทองทางเดินนี่คือว่า ลักษณะเฮาเฮาเฮ็ดร่องทางไหนวะ เฮ็ดร่องโยนี่
นี่ร่อง
ร่อง
ยกร่องยกร่อง
ร่องที่อ๋อไอ้ที่ไอ้ที่เฮาไอ้ปลูกต้นอยู่นี่
จ้ะตัวนี้ยกร่อง ใช่ ใช่นี่ต้นอยู่นี่
อ่า
ยกร่องเป็นคู่จ้ะตัวนี้
อ๋อ แต่ให้มันเดินทางไปทางพุ่นให้มันเข้าไปรวมกันทางพุ่นบัดนี้เฮาสิเหลือทางเดินฝั่งนี้
จ้ะ แม่นจ้ะ จ้านี่อันนี้เป็นร่องยางจ้ะ
เออ ทางเดินอ๋อลักษณะให้มัน อีกสูตรหนึ่งนี่พี่น้อง
จ้าจ้ะ แล้วแต่ผู้ใดมักสูตรใดจ้ะ
เออ เออแล้วแต่ผู้ใดมักสูตรใด
จ้ะ
การ การไอ้ ใส่ปุ๋ยนี่ก็ประมาณสี่เที่ยวการระยะเอาพี่น้อง
ใส่ปุ๋ยสีเขียวจ้ะ
อืม ลงปุ๋ยลงไก่นี่แหละขี้ไก่เฮา ไปสั่งขี้ไก่เพิ่นมา <laughs> แม่นติเห็นบ่ขี้ไก่เพิ่น
จ้ะ สั่งขี้ไก่มา
เออพุ่นละทั้งพุ่นละขี้ไก่เพิ่น ดอกก็ปล่อยล้นทิ้งเนี่ยเนาะบ่ย่างบ่ได้แล้วมันสิหกเนาะ
ย่างย่างได้อยู่ค่ะลุงสิย่างเข้าไป
อืม
ย่างเข้าไปโหลด
ว่า
บ่บ่ได้อันนี้ดอก
มันสิได้เก็บแล้วเนาะนี่ดอกมัน
จ้ะมันสิได้เก็บแล้วเข้าไปเลย
โอ้
คันลุงว่าเขาได้ก็เข้าไป
<laughs> บ่ได้รุ่นแล้วย่านมือผลมันอยู่แต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
ห่างกันแนมบ่เห็นเพราะว่ามันต้องเข้าไปเปิดหา
อยู่ในป่าผล <laughs> เออมันต้องเข้าเปิดหาข้างในพุ่น
ต้องเปิดเข้าหากัน
พอเครือมันสิเดินไปจากนี่ไปอยู่หน่วยมันก็สิอยู่ระหว่างข้างในตรงกลางพอดี
แม่นจ้ะ มองทิ้งยอด
เออ
หันยอดเข้าหากัน
มองเออยอดทิ้งตัวนี้ยอด เงามันสิอยู่ฝั่งนี้อันนี้ลงไปพุ่นหน่วยมันสิอยู่ตรงกลางพอดีพี่น้อง มันสิอยู่ช่วงตรงกลาง จดกันพอดี
ทางนี้ก็สีบางๆแน่ที่แนมเห็นหน่วยแต่ไทยก็สิบ่เห็นจ้ะ
อยากเห็นหน่วยต้องแหวกเบิ่งเด้พี่น้องเอ้ย มันอยู่หม่องกลางพุ่นนะโอ้ยมันนอนลงเล็งๆอยู่ข้างในพุ่นนะ ตอนนี้อาจจะย้อนแสงจักหน่อย
อืมมันต้องอวยไปสิ
อืม โอ้ย นี่ หน่วยบัก กะมังใหญ่พุ่นละมันกะมังหน่อย <laughs> อันนั้นเบิ่งเนี่ยเอ้ยพุ่น นอนเองๆอยู่เนี่ย พามาชมสวนเพิ่น เห็นแต่ รถเขามาขนเอา
มันเดี๋ยวใส่น้ำมันนี้สิใส่น้ำมื้อนี้
อืม นี่ก็เอาน้ำมาให้หดอีก
จ้ะมื้อนี้เอาสิมาขึ้นน้ำ
อืม อีกจัก จักเที่ยว อีกจักมือสิได้เก็บนี่
ประ
อาทิตย์หนึ่ง
ก็คิดว่าประมาณ อาทิตย์หนึ่งบ่ได้เก็บ
อ่า
คิดว่าสองสามสองอาทิตย์ วันที่ แต่ว่าต้องเป็นวันที่ประมาณสิบห้าสิบหกไปสินะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าอาทิตย์หนึ่งบ่ทันได้
ส่วน ฝั่งนี้เพิ่นเจ็บเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
สิมาถ่ายตอนแรกอยู่มุมพูน <laughs> เพิ่นเจ็บไปขายเรียบร้อยแล้วเพิ่นเอาเงินไปกินแล้วนี่
<laughs> มีเงินแสนนะ
เออเงินแสนเรา
อืม
เมื่อกี้เงินแสน
มีเงินแสนดอก
นี่หน่วยมันฝั่งนี้ หนึ่งสองสามสี่หน่วย โอ้นอนเองแรงเงี้ยทั้งหมด
เมื่อกี้ต้นนี้มันสี่สองหก
หลังจากเฮ็ดนาก็หารายได้จากการปลูก ฟักทอง
หารายได้เสริม
อยู่ซื่อๆก็บ่ได้แล้วต้องหา <laughs> โอ้ตัวนั้นนอนอยู่กลางทางยางเลยบ่นะตัวนั้น แรงๆอยู่นะ
ตัวนี้มันอยู่กลางหลอกลงมันก็ลงมันโดนข้าง
นี่ตัวนี้เพิ่น นอนอยู่นี่เลยนี่ เพิ่นเปิดหน่วยเห็นนอนเห็นเลยสองหน่วยคู่กันอยู่นี่ เอ้อฟักทอง
ช่องหลังหน้า
เอามีแนวคิดคนสิอยากปลูก มีแนวคิดให้เพิ่น ว่าจังไดเนี่ยผู้ใดอยากปลูกฟักทอง
ถามข่อยบ่
เออ ว่าการปลูกฟักทองนี่สร้างรายได้ดี มันเป็นยังไงมัน เขาเอิ้นหยังก็ หาเงินจากหลังการทำนานี่
จ้ะ
เออผู้ใดอยากเฮ็ดนี่ต้องมันจังไดเนี่ย
อ๋อคันแม่น
ต้องขยันบ่
จ้าคันแม่นผู้ใดอันอยากปลูกฟักทองก็ปลูกได้เด้อจ้า ฟักทองอันพืชหลังนา
อืม
เฮาก็หารายได้เสริมจากที่การเฮาเฮ็ดนาแล้วเฮาก็มาลงฟักทอง
อืม
ก็เพิ่นก็พอให้ได้ให้ช่วยให้เฮาได้กินให้อยากอยู่เงินเพิ่นนี่มันก็พอได้อยู่จ้ะ
อ่า
จ้ะคันราคาดีแน่ก็ได้อยู่อืม
อืม
เขาก็ พอได้กินได้อยากอยู่จ้ะพืชหลังนาคือฟักทองเฮาบ้านเฮาบ่มีแนว
เออ พอได้ใส่
เฮ็ด จ้ะ บ่มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดสวน
นี่นี่เบิดนี่ก็ได้ลัก ได้หลายอยู่ว่าลักเท่าใด
ถ้าเพิ่นโลประมาณปีกายเพิ่นโลแปดบาทมันก็ตกไปอยู่เก้าหมื่นจ้ะ
อ๋อเป็นหลักแสนเทือนเนาะ
จ้ะ
กับหากับการลงทุนไป
ลงทุนก็อยู่ประมาณลงทุนประมาณสามหมื่นกว่าจ้ะ
อ่า
สามหมื่นกว่า
ครับ อันนี้นี่มัน นี่คือ หมองไร่หมองหนึ่งอยู่นี่แล้วก็ตัวนี้สองหมองนี่บ่
จ้ะมีอยู่สองหม่องมันลงตัวนี้มันลงกระป๋องกว่าจ้ะ
อ่า
มันพอถึงสองกระป๋องจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
มันได้แค่กระป๋องกลัวๆก็แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดได้
อ่า
หน่วยใหญ่หน่วยน้อยจ้ะ
อ๋อถ้ามันอยู่กับเฮาบำรุงเอาเนาะ
ใช่อยู่ที่เฮาบำรุงรักษาว่าเพิ่นสิหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เพิ่นหน่วยใหญ่เพิ่นก็ได้
อืม
ได้ได้หลายตันคันหน่วยน้อยเพิ่นก็ มันก็บ่ถึงกระป๋องหนึ่งถ้าปลูก เฮ็ดอย่างได้ก็อยู่ประมาณหกตันจ้ะกระป๋องหนึ่ง
อืม
อยู่ประมาณนี้จ้ะ
เป็นรายได้ที่ อยู่ในดินเฮาเนาะเฮาอยากมันอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเอา
จ้ะเป็น จ้าคันเฮา
ผู้ใดอยากได้ก็เฮ็ดเอา
ผู้ใดขยันก็ลองเฮ็ดเบิ่ง
เออ ผู้ใดขี้คร้านบ่ได้เด้ <laughs> ต้องมันเด้
<laughs> วัน ต้องวันดูแลรักษา
นี่นี่ตื่นเช้าเพิ่นว่ามาตรวจเบิ่งอือเพิ่นนี่นับเบิ่งทุกหน่วยได้พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นนับเบิ่งอยู่ว่าทุกหน่วยนี่
<laughs> ย่างตรวจเบิ่งจั่งซั้นล่ะพี่น้อง <laughs> นับหน่วยก็สิบ่ไหวดอก
เอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าจ้า
คุณเอ่อตุย ไอพี่กัดกะโคกเพชร น้องตาลครับผมบุรีรัมย์ เขามาได้เลย เมื่อนั้นเขาก็ว่าโอ้บ้าน โคกเพชรเนี่ยอือเขางามเขาว่า มันเขาว่าดินมันดีเขาว่ามันเขาเลยว่ามันงาม แต่ มันก็อยู่กับเฮาบำรุงมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> สิงามบ่งามมันอยู่กับบำรุง <laughs> เอาคลิปนี้กับแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ตัดออก